สวัสดีค่ะ ท่านใดสนใจเรียกใช้บริการนะคะ รถขุดนะคะ อันนี้ที่ขุดนี่คือ มีกี่แปลงหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปด แปดแปลงนะคะ เฉพาะฝั่งที่ริมอยู่ติดที่เราขุด นี่นะคะ ก็คือขุด ขุดคลองน้อยๆนะคะ แล้วก็เอาดินมาโปะไปทำคัน เป็นคันทางเดินเนาะ อันนี้ใช้รถเป็น พี ซี เจ็ดสิบ ค่ะ คันขนาดกลางนะคะ ก็ไม่เล็กเกิน ไม่ใหญ่เกินนะคะ ก็พอดีกับไซส์งานและก็หน้างานที่ลูกค้าจะต้องการนะคะ คือลูกค้าต้องการอย่างนี้นะคะ เราก็เลยจัดให้ค่ะ เอารถ พี ซี เจ็ดสิบ นะคะ ของโคมัตสุตัวใหม่นะคะ เอามาขุดให้ลูกค้า ต้นอะไรเอ่ย ต้นสะเดานะคะ มดเยอะมากทุกคน คือร่มรื่นมากนะคะ นู่นเลย สุดป่านู่นเลยนะคะ ขุดเข้าไปถึงป่านู่นเลยนะ สนใจก็เรียกใช้บริการได้นะคะ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะ แล้วเราก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ มีงานอะไรก็บอกต่อกันบ้างเนอะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ